เอ้ยถึงป้ายรถเมล์กลับบ้านสักที เอ้ยเป็นวันที่เหนื่อยล้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองแล้วก็เกม Doppelganger เฮ้ยเป็นน่าจะสนุกสนานไหมเนี่ยเล่นเกมผี task ของเราคือการกลับบ้านคืออธิบายให้ฟังก่อน Doppelganger นะครับเป็นภาษาเยอรมันแล้วก็เป็นความเชื่อในหลายๆต่างประเทศของบ้านเราก็น่าจะมีป่ะพวกคนหน้าเหมือนอะไรเงี้ยซึ่ง Doppelganger เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจทางทฤษฎีเท่าไหร่ว่าเออมันคืออะไรกันแน่แต่ในเชิงปฏิบัติ อ๋อรถผ่านรถผ่านตกใจแต่ในเชิงปฏิบัติก็คือเป็นคนที่หน้าเหมือนเราแล้วก็เขาก็จะมาไล่ล่าเรา ก่อนที่เราจะข้ามถนนนะเราต้องมองซ้าย มองขวา แล้วก็กลับไปมองข้างหลังว่ามีใครตามเรามาหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็เดินไปแล้วก็หันมาอีกทีนะไม่เห็นไม่มีอะไรผมเดินเล่นได้ไหม อุ้ยเดี๋ยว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  ความผิดผมเองแหละ ผมไม่ควรจะมาเดินเล่นอะไรตรงนี้อ่ะลุงซื้อของหน่อย ลุงครับ ลุงประตูเปิดยังไงเปิดกด E ประตูเลื่อนทำไมมันมัน นะ โอ้นั่นแม็กเวลเหรออ่ะเราชื่อแม็กเวลเหรอ ทำไมนายกลับบ้านช้าจังเลยอ่ะ ก็เหมือนปกตินะฮะลุง โอเคไป เราต้องซื้อของลุงมีอะไรขายบ้างใช่ไหมเปลี่ยนเพลงไหมลุงก่อนลุงจะเปลี่ยนเพลงผมว่าลุงเปลี่ยนเสื้อเหอะมันฟิตไปป่ะชุดเนี้ย เอ๊มีอะไรให้ซื้อไหมอันนี้คืออะไร บุหรี่ตาแมว อ่าอืมเซียว เซียวหลีเซียวหลีอันนี้ก็เซียวหลีเลยเฮ้ย มิล เราได้เซียวหลีกับมิล ท่านผู้ชมออกเสียงให้ถูกมิล ได้ขวดได้เซียวหลีได้มิลแล้วก็หน้าอาหลัวนี่คือของทั้งหมดปะ ผมผมขาดอะไรปะลุง ลุง อ๋อลองซื้อของเพิ่มเหรออะไรอะ ลุงเมื่อกี้เออเหมือนมีแมวมา หยุ่นร้านลุงปะ ใช่ปะใช่ปะ ผมไม่รู้โอ้โอเคผมซื้ออะไรมาโอ้ บิสกัตอ่านี่คือบิสกัตเออลุงได้เอาไอ้นั่นมาให้ผมไหมอะ ฮะอะไรเหรอ หมายความว่าไงอะไรอ่ะก็ลุงสัญญากับผมแล้วเมื่อวานน่ะ โอ้เออลืมลืมโทษทีช่วงนี้ลืมบ่อย ลุงเนี่ยยังลืมเอากุญแจห้องน้ำมาเลย เออยังไงก็ตามเนี่ยลุงผมก็ขอไอ้กอร์ดอนกินไปแล้วนะ แล้วลุงก็บอกว่าลุงจะให้ผมแบบฟรีๆเลยอะ โอ้เออจำได้แล้วกอร์ดอนกินเออเออเออ เอ้ยขอขอโทษจริงๆไอ้หนุ่มลุงขี้ลืมว่ะ เออไม่ไม่เป็นไรลุงเออเออผ่านผ่านไป โหยลุงเอ้ย เออก็ทั้งหมดจะเป็นสิบเจ็ด สตางค์สามเซนเอ๊ะฮะอะไรนะ อันนี้ลุงลุงจ่ายจ่าย เออลุงมันมีกลิ่นแปลกๆอยู่ในห้องน้ำด้วยนะ ไปไปเช็คหน่อยไหมยุงยุงยุงคือใครวะลุง กลิ่นแปลกๆอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ แต่ลุงไม่มีกุญแจอ่ะ ก็ลุงก็ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้หนุ่มหนุ่มไม่ต้องกังวลมากไม่เป็นไร เดี๋ยววันต่อไปเนี่ยกลิ่นมันจะแบบหายไปเลยปิดมันปิดทิ้งโอเคลุงลุงโชคดีแล้วกันกับเรื่องกลิ่นอ่ะโอเคผมไปละ บาย บาย โอเคไปเราเดินกลับบ้านกันดีกว่า เราซื้อของมาที่เรียบร้อย กด F เพื่อเปิด flashlight แถวบ้านเรียก flashlight อ่ะแถวบ้านเรียกสมาร์ทโฟน ก่อนข้ามถนนนะครับเด็กๆมองซ้ายมองขวามองข้างหลังใครตามกูมาปะไม่มีโอเคงั้นเดินต่อไป แล้วบ้านผมไปทางไหน มันเดินเข้าไปได้ด้วยอ๋อโอเคเดินได้แค่นั้นแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้วอย่าเดินได้เข้าลึกกว่านี้เลยเพราะผมหลงแน่นอน ตอนนี้กี่โมงเนี่ยมองไม่เห็นอาจจะเป็นเวลาเอ่อยี่สิบห้านาฬิกาหกสิบหกนาทีทุกคนมีใครตามมาไหมผมระแวงจริงนะเนี่ย คือเรามาเดินกลางถนนแบบนี้มันระแวงผมนึกถึงเรื่องราวที่รุ่นพี่เขาเคยเล่าให้ฟัง <laughs> อันนี้ระแวงจริงๆนะเนี่ยคือเขาเป็นรุ่นพี่ผมเขาไปเเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยเล่าในอนาคตแล้วกันเนาะ โอเค ในระหว่างทางเดินกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าอะไรอ๋อต้องรอรถเมล์โอเคมาในระหว่างนั่งคือผมมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเขาไปเรียนพิเศษอะไรพวกนี้แล้วก็เขาจะมีอันนี้สภาพเขามานั่งรอรถเมล์แบบนี้แน่แหละเขาน่าจะกลับบ้านแล้วก็มีรถสมมุติว่าเป็นรถแท็กซี่ที่แบบมันพังมันก็จะกองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนึกทุกคนจินตนาการภาพตามผมแล้วพี่เขาก็เป็นแบบเขาก็ เขาก็สูงเขาเป็นคนสูง เขาก็ตอนแรกเขาก็นั่งนั่งเล่นอยู่เนี่ยแล้วก็นั่งกดโทรศัพท์ไปสักพักรู้สึกเลยนะว่าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนไปอ่ะเขาก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คปุ๊บเป็นเวลาห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มห้านาทีจำไว้เลยห้าทุ่มห้านาทีนี่คือคีย์หลัก แล้วก็พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งปุ๊บก็มีแท็กซี่แท็กซี่มาปุ๊บพี่แกก็เรียกโบกโบกโบกแท็กซี่มาเขาก็นั่งเขาก็นั่งแท็กซี่ เขาก็นั่งไปสักพักหนึ่งแท็กซี่คนนี้เขาก็ไม่ชวนคุยเลยเลยตอนนั้นก็ห้าทุ่มแล้วแท็กซี่คงง่วงมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พอเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปพี่เขานั่งเล่นมือถือไปกดนู่นเปิดนี่ไปเรื่อยของเขาอะแล้วก็ พอไปถึงสักแป๊บนึงแท็กซี่ก็ชะลอรถทุกคน แบบถนนแบบเนี้ยไฟน้อยๆเหมือนบรรยากาศแบบนี้เลย แท็กซี่ก็ชะลอรถแล้วเขาหันมาหลังมาบอกว่าหนุ่ม อุ้ยเหี้ย โอเคผมไม่เล่าต่อแล้วผมเล่าแค่นี้พอผมไม่เล่าละพอเลย ลุงรู้ป่ะบ้านผมอยู่ไหนผมหาทางกลับบ้านไม่เจอ ดูผมต้อง เดินทางนี้เหรอใช่ทางนี้ไหม รอยสนิมมันน่ากลัวจังวะ ฮะ เอ่อหลังร้านมีอะไรหรือเปล่า ลุงไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ใช่ไหม ทำไมบันไดขึ้นได้ด้วยอะ ผมซนไว้จะถึงบ้านไหมผมไม่ตัดนะเว้ยคลิปเนี้ยผมไม่ตัดเยอะนะผมบอกตรงทุกคนจะต้องดูผมเดินไปเดินมาแบบนี้นั่นแหละ ทุกอย่างที่ผมพูดทุกอย่างที่ผมเจอทุกคนจะต้องผ่านเรื่องราวนี้ไปกับผมเพราะว่าผมขี้เกียจตัด ใช่มันเป็นคลิปฮาโลวีนทั้งทีเป็นคลิปผีตัดยงตัดเยอะอะไรไร้สาระเนาะ ใช่ไหม เราแค่ เมื่อกี้ทำไมกระตุก อะไร ไม่หลับไม่นอนมันนกอะฮะ กี่ทุ่มแล้ว นี่มัน ยี่สิบห้านาฬิกาแล้วเฟ้ย เข้าใจเปล่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านาฬิกาประมาณเจ็ดสิบสามนาทีได้ละ นี่บ้านผมเหรอ ประตูไม่เท่ากันด้วยฮวงจุ้ยอย่างแย่เลย แล้วก็เอาของไปเก็บใน เออผมถือของมาด้วยเหรอ ผมลืมเลย ผมลืมสนิทเลย โอเค เอาของไปเก็บในตู้เย็น ชึบ เก็บ อืม โอเค เรียงด้วยความไวแสง เฮ้ย เดี๋ยวไม่ มันไม่สามารถวางอย่างนี้ได้ ทำไมไม่เอาไปลง โอ้ยหงุดหงิดเว้ย เนี่ย อันเนี้ยมันก็ไม่ควรอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า ใครเขาเอา เอาหัวยัดเข้าไป ทุกคนเห็นข่าวปะ มันจะมีหนุ่มฟลอริดาบ้านไหม้ เพราะว่าเอาไมโครเวฟไปอบในไมโครเวฟ ฮัลโหล โอ้โห มันจะบรรยากาศดีมากเลยนะ ถ้ามันเป็นตอนเช้า ผมควรปิดประตูไป อ่า สวัสดีพวก ไม่เห็นอะไรเลย ผมควรทำอะไร เฮ้ย Dark Souls ปะ Dark Souls เปล่า อันนี้ โอ้ นายช่างเป็นคนที่มีรสนิยมนะ พ่อหนุ่ม เอ่อ ทีวี ทำอะไรได้ไหม กลับบ้านจากงาน สมมติถ้าเกิดเรากลับบ้านจากงาน เราจะ อ่า ทำอะไรก่อนดี ระหว่าง กินน้ำ กินข้าว หรือกินผม อ่า ไม่ใช่ อ่า แล้วอันนี้คือ ทางออกนอกบ้าน โอเค ทำไมต้องมีประตูทางออกนอกบ้านเยอะจัง มันไม่จำเป็นหรือเปล่า ชิป โอเค ปิด นอน อืม ผ้าปูที่นอนเรียบมากเลยนะ มันติดเข้าไปในนั้น และใครเขาเอาเก้าอี้มาไว้ตรงนี้เนี่ย Take out the trash อ๋อ ผมไม่ได้อ่าน quest ผมมัวแต่เดินสำรวจบ้าน โอเค เราเอาขยะไปทิ้ง อืม แล้วเอามาทำอะไรตอนนี้ ทำกลางค่ำกลางคืน ฮะ เอาไปทิ้งไหนอะ ฝรั่งเขาทิ้งขยะตรงไหนอะ ถ้าเป็นบ้านเราคือเดินไปทิ้งหน้าปากซอยนู่นเลยอะ เอ่อ ผมเดินรอบบ้านแล้วนะเนี่ย คือตูต้องเอาขยะไปทิ้งไหน ข้างในนู้นเหรอ ไม่ มันควรจะอยู่ปากซอย เราควรจะเอาขยะไปทิ้งตรงหน้าปากซอย ไปฝากลุง เออใช่ หลังร้านลุงมันมีถังขยะอยู่นี่หว่า ฉะนั้นไป ลุงเดี๋ยวผมฝากด้วยนะลุงนะ จริงๆเราทำตอนเช้าก็ทันนะ สมมติแบบว่าเราตื่นเช้ามาใช่ป่ะ แล้วก็เอ่อก่อนจะออกจากบ้าน มือซ้ายถือกระเป๋า มือขวาถือถังขยะอะไรเงี้ย ด้วยถุงขยะ แล้วก็วิ่งไปวิ่ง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 ปุ๊บ แล้วก็โยน เอ่อกระเป๋าใส่ถังขยะ แล้วก็เอาขยะไปทำงาน อืม เยี่ยมกูด เก๋กูด ปึ๊บ เอ้ย โทษทีนะเจ้าหนู โทษทีนะเจ้าหนู เจ้า เจ้าหนูแบบหนูเป็นตัว หนูแบบแรดอะ แรดตาทุยอะ แรดจ้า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  มันจะน่ากลัวให้ไหมเนี่ย ฮะ กุ๊ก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  Reheat พิซซ่าเอาพิซซ่าโอ้ยโอ้ยประตูหนีบ ปฏิบนูอ่าพิซซ่าพิซซ่า เก็บมัมมามี่อ่ะ เอาพิซซ่ามาเวฟนะไมโครเวฟมัมมามี่อ่ะ ไปพี่ช่วยใช้ อืม ขอให้ทุกคนได้ลิ้มรสพิซซ่าอันนั้น กินกำลังจะลอยผ่านออกไปที่หน้าจอของทุกท่าน สูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อรับกลิ่นพิซซ่าอันหอมหวาน พิซซ่านาเปปเปอโรนี่ พร้อมด้วยจานที่เวฟในไมโครเวฟ โอ้ยพี่แกเวฟนานเกินไปปะแป้งมันจะแข็งหมดนั้นอะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็เอาไปกินพิซซ่าขนาดดูทีเดินเข้าห้องน้ำทำพื้นี่ เฮ้ยแล้วใครเปิดประตูผมปิดไปแล้วหรือผมเปิดวะ โอเคช่างหัวแล้วกัน ดูทีวีกับการกินพิซซ่ากินพิซซ่าบนโซฟาและนั่งดูทีวีเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่อิตาเลียนละ ไงพวก พักผ่อน อันนี้มันมีมปะ อืมอร่อย อืมรสชาติแบบ delicious แบบ nice อีกสักคำขออีกสักคำ อืมรสชาติ กรอบ จากไมโครเวฟ รู้สึกถึงซอสที่ยังร้อนๆในปาก อืม เต็มปากเต็มคำ อร่อยเหาะ ยอดเยี่ยมแล้วก็คำสุดท้ายอืมแฟนสวยอย่างสุดๆไป Get coat and take a shower โอเคไปถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ <coughs> เอาจานไปเก็บก่อนปะ อ๋อแม่จานมาจมเข้าไปในโซฟาแล้วไม่เป็นไรหรอก อาบน้ำอาบน้ำเอาเอาเอาลืมเอาเสื้อผ้านี่ปะ ไม่อ่าเสื้อผ้าอยู่ไหน ถ้าเป็นผมผมจะเอาเสื้อผ้าไว้ในตู้เสื้อผ้าโอเคใช่ มีใครตู้เสื้อผ้าเอ้ยมีใคร ผมปิดประตูปะ ผมปิดแหละ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอกคิดไปเอง ไม่มีอะไรจริงๆ ชึบ ไปนอน หยิบมาหยิบแปรงสีฟันไปด้วยเหลาให้คม เหลาให้คมเหมือนคนข้างในแล้วเราจะพร้อม พร้อมจะเอ้ยใครเปิดตู้เย็นไม่ปิดเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ผมว่าไม่น่าใช่ละ ผมว่าไม่น่าใช่ละ ระวังตัวไว้ เอ่อ that is not me นั่นไม่ใช่ฉัน ระวังตัวไว้นั่นไม่ใช่ฉันหยุดมันหยุดเขาหยุดเขาหยุดเขาหยิบแจกันไปด้วยดิ นี่อาวุธมีพร้อมเลยนี่ไอ้แหลมๆเนี่ยพร้อมที่จะจิ้มเข้าไปในลูกตาหรือไม่ก็คว้านดากมันก็ได้ถ้าจำเป็นเอ่ม อ่าต้องนอนอ่ะไม่มีใครคิดไม่ไม่คิดจะเช็ดหน่อยเหรอไหนๆก็เห็นแล้วอะหน้าบึ้งอยู่กลางทีวีมันไม่มงคลเท่าไหร่นะ นอน เออถึงตัวนอนหลับปวดหลังจริงๆเลยเออตื่นเช้ามาหลังเป็นข้าวเกรียบกุ้ง เฮ้ยใครร้องอ่ะ ใครเปิดคอนเสิร์ตเมทัลมั่นใจเลยว่าเสียงมันมาจากเอ่อเขาเรียกอะไรว่าร้านสะดวกซื้อ ฉันต้องไปเช็คสักหน่อยโอเคได้เลย เอาอะไรไป มีคนร้องขนาดนี้ถือแจกันไปสักอันก็ยังดีมั้งถือมีดไปด้วยเอ้ยแต่ไม่ไม่ไม่น่ามั้ง อ๋ออันนี้ออกจากบ้านบ้านเราเองโอเคโอเค <laughs> บ้านเราเองบ้านเราเองใจเย็นๆไอ้หนุ่ม ร้านสะดวกซื้อไปทางไหนนะ <laughs> ซ้ายหรือขวานะ เอ่อน่าจะเป็นเก้านาฬิกา ดันใช้นาฬิกาดิจิตอลด้วยดิเออซ้ายแล้วกันโอเค มา เอ่อ บรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร คุณได้ยินเสียงกรี๊ดในตอนกลางดึก จากร้านสะดวกซื้อคุณก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาแทนที่คุณจะนอนหรือไม่ก็แจ้งตำรวจคุณเดินมาทำไมเดินมาตัวเปล่า บรรยากาศแบบนี้จริงๆบ้านแบบนี้ผมมันอาจจะดูดีก็ได้นะ ลุง ฆ่าใครไม่บอกผมมาเปล่า ลุง ลุงทำอะไรลุงทำอะไรใคร ลุงทำร้ายผู้หญิงเหรอ ลุงปิดแล้วเหรอร้านสะดวกซื้อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงดิ ลุง ลุงชื่ออะไรนะผมลืมชื่อลุงไปแล้วอ่ะ เอ่อไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ โอ้ สินค้าใหม่เหรอลุง โอเค เอ่อ เอ่อไส้กรอกลุงชิ้นใหญ่ดีนะแต่รู้สึกว่าลุงจะไหม้ไปนิดนึง มันล็อกอ่าใช่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มันมีกลิ่นแปลกๆจากข้างในนั้นด้วยเอ่ออืมอืมโอเคมีกลิ่นแปลกๆจากในห้องน้ำ เอาโซนิกฉีด ไม่ใช่โซนิกเขาเรียกอะไรโซดาไฟ แล้วผมต้องไปไหน ผมต้องหากุญแจใช่ไหม Holy moly what the hell ทำไมมันเกิดอะไรตรงนี้ได้ ยังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นเลยตอนนี้พระเจ้าเถอะ เออได้โปรดบอกฉันทีว่ามันก็แค่ความฝันบ้าๆ ผมไม่อยากเห็นเลยอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาอะ เลิกถามนู่นถามนี้แล้วหันไปมองข้างหลังก็ได้มั้งก่อนที่เองจะเป็นศพที่ห้า ไม่เออฉันก็แค่อยากออกไปจากที่นี่ ข้างหลังนายนะ เดินเดินไปข้ามศพ อ้า ลุง Doppelganger ขอบคุณสำหรับการเล่น เกมนี้สร้างสิบเจ็ดวันอู้สร้างมาได้ดีมาก Special Thank โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่เล่นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมในวันนี้ขอบคุณมากๆฮะ คือสรุปคือเขาไม่ได้เล่นที่ Doppelganger เขาเล่นที่ว่าเออไอ้ลุงนี่แม่งโรคจิตแล้วมันฆ่าคนแล้วเราก็กลายเป็นศพที่ห้าของเขาเหมือนที่ผมได้พูดพูดพูดไป เยี่ยม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะขออภัยในคำหยาบตลอดทั้งวิดีโอด้วยฝันดีราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีแล้วก็ออกห่างจากลุงร้านสะดวกซื้อซะมันมีขวานแล้วมันพร้อมจะฆ่าคุณบ๊ายบาย